ครับ ถึงแล้วน่ะเข้าบ้านมอสแล้ว บ้านมอสเป็นปูน
ไปตู่ดิเข้าไปตู่แล้วว่ะ
ไอ้ตู
ไปไปตู่แล้วว่ะ
เฮ้ยเข้าบ้านตู่แล้วเนี่ย
ไปกันไปกันไปเด้อ
การไฟแล้วเข้าบ้านตู่แล้วเนี่ย
มาไปตู่แล้วน่ะ เดินมานี่นะน่ะไม่เดินมาจะเป็นไรน่ะ
เออเนี่ยมันจะมาเพลิงนี้หรือเปล่า
เอามันมาไปตู่
เฮ้ย
ไปเนี่ยเหี้ยมาไปตู่แล้วน่ะ
ไอ้ตองมันมีเตาแก๊สถังแก๊สอยู่ในบ้านเด้อ
แล้วมอไซค์ใครจอดไม่น่าไม่เอามาวะ
เออมอไซค์ใครจอดอยู่ใต้นู้นน่ะ
มอไซค์ใครจอดแล้วไม่เอามาล่ะ
พี่แจ๊คอบตนี่ล่ะอบตหนองทอยอ่ะ
ใครวะมอไซค์ใครวะ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้บันที่ท้องเลยนะ
เออ ไม่ใช่ไหมล่ะโอ้โหเฮ้ยขึ้นบ้านปะทองด้วยนี่หว่า
ขึ้นแล้วทั้งหลังเลย
ขึ้นแล้วนะ ตายแล้วโอ้ตาย เอาแล้ว ตายแล้วบ้านปะทอง น้ำชา เออ ใบทองเข้าแล้วนะ เออ สายไฟ มันไหม้สายไฟออกมา มันเอาไม่อยู่หรอกรถกระบะนะเมาแล้วน่ะ ออกมาเลย มันมีสายไฟแรงสูงนะมันจะห้อยพาดกลับมา เฮ้ย โทรแล้ว รถกระบะออกมา มันเอาไม่อยู่แล้วล่ะเนี่ย มันขึ้นบ้านปลาทองแล้วน่ะนะ ไม่อยู่ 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 เออ เดี๋ยวหน้าสายไฟนะห้อยลงมานะพาดตรงพื้นเลยอย่าไปเข้าไปใกล้ มันถอดไม่ได้หม้อเขาอยู่ตรงไหนเนี่ย ตูดหม้อเขาอยู่ตรงไหนสามหลังอะ สามหลังอะถอดได้ ตูดหม้อโหไฟมันไปไม่มันชาไม่ได้เพราะมันอากันแล้วปลายสายอะไม่ได้ไม่ได้อันตราย มันแค่ขึ้นบ้านปลาทองไปเฉยเลยเฮ้ย เอารถกระบะออกเลยเนี่ยเคลียร์มอไซค์เขาเนี่ย
ซอยลกาลาดซอยลกาลาดซอยลกาลาด
มันเอา มันเอามันเอาไม่อยู่
ลามด้วยไอ้เหี้ย
มันลามดูดูว่าขึ้นบ้านปลาทองไปหมดเลย
ลมมันส่งด้วย
โทรแล้ว
แล้วคนออกมาหมดยัง
หมดแล้ว มันเอาไม่ทันแล้วอย่างเงี้ยไม่ทันหรอก
ใช่ไหม้จากข้างในก่อน
โทรแล้ว
ตอนนี้โทรตอนนี้โทรไปหาถึงนายกนายกหน่อยยังถอยแล้วเขารับปากกับผมแล้วเมื่อกี้ว่ากำลังจะมา